สวัสดีครับพอกับจ๊อดหนองบ้านครับช่วงนี้จ๊อดหนองบ้านกันลงที่คลิปยิ่งป่ากันเนาะครับเนาะ กินได้ป่าหลายกับเบียร์ครับผมก็เลยว่าจะออกไม้ไปสั่นตอกครับ สิไปออกไม้ไปสั่นตอกร่องเบิ่งครับกินปลาหลายแล้วครับสิกินหนูเบิ่งครับวันนี้ ไปล่องไปสั่นตอกไปเบิ่งไม้มาแล้วล่ะครับจะไปเคยมาเบิ่งไปนับกันเด้อครับ รอชมรอติดตามครับผม ครับผมต่อคู่นี้เลยครับ จ๊อดหนองบ้านครับผม ดูกันครับ เรียบร้อยเลยครับ ปลายปืนครับผม ขออนุญาตเก็บแต้มครับผม เรียบร้อยครับผม ครับผมแต้มที่สองครับผม ใช้สวยๆขออนุญาตเก็บแต้มครับผม เรียบร้อยครับผม ตัวใหญ่อยู่ตายมีหลายตัวอยู่มาอีกอยู่ดอกมองห่วงเลย ครับผมแต้มที่สามครับผม อันนี้ วิ่งลงไปนี่ แต้มกับแต้มที่สามผลงานต่อคู่นี้เลยครับ ต่อคู่นี้เลยครับแต้มใหญ่ๆที่สวย ฝากต่อช่องจ๊อดหนองบ้านด้วยนะครับ รอลุ้นกันต่อไปครับผม